ก็สวัสดีครับวันนี้จะพามาซ้ำหมายเดิมนะฮะจะเป็นนาบัวนะฮะ นี้ฝั่งขวาเขาจะเป็นที่เลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงปลากระชังปลาสวยงามปลาสี นี่ก็ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะฮะก็พอดีตรงนี้มันเป็นบ่อบัวเก่านะฮะ สมัยก่อนจะมีคนมาตกปลาเยอะ แต่ตอนนี้บ่อทางเข้าก็คือเขาปิดไปนะฮะก็ ไม่ได้ให้ใครมาตกนะฮะอันนี้ผมก็เลยขออนุญาตพิเศษนะฮะ ขออนุญาตเจ้าของมาตก ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวให้ดูกันหรือเปล่า เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะฮะประมาณ6 โมง ก็เหยื่อที่เลือกใช้วันนี้นะฮะจะเป็นตีนแตะนะฮะแต่ไม่รู้แบรนด์นะฮะแบรนด์ไหน หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะ แต่หมายนี้ค่อนข้างเคี่ยวนิดหนึ่งฮะเคยมาตีอยู่ แต่ถ้าโดนตัวใหญ่เหมือนกันฮะ มาดูครับไม้แรกนะ ลองย้ายไปตีด้านในดูนะ ตรงนี้ลองอีกหน่อย ด้านในก็จะมีพม่าครับเขาก็ คือเหมือนให้พม่าคอยมาดูแลฮะก็พม่าเขาก็จะ มาลงตะข่ายทอดแห่กันฮะ แต่อยู่คนละฝั่งกับผมนะฮะ นี่ครับเจ้าของบ่อมาแล้ว สวัสดีพี่ยอด มาแต่เช้า
ไปตกไงพี่ เมื่อวานตอนเย็นได้ตวง
ใครตีพี่ยอดตีเหรอ
ประมาณโล เอาเบ็ดปัก
เบ็ดปักตัวใหญ่ไหม
โลนได้
โอ้โหสายใหญ่นะ
<laughs>
ใหญ่
แต่เมื่อวานตือมันขาดตรงนั้นเบ็ด ตรงท่อ
น่าจะตัวใหญ่ดึง
มันรุดขาดได้ไงก็
นี่เท้าแห่ทอดนะเรียบร้อยมันติดสวัสดติดอะไรเต็มไปหมด
มัน
ทอดไม่ได้
60 บาท
อ๋อ
มันขาดไปใช้ไม่ได้
อะไรอ่ะพี่ผสมกับอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันหัวห่านกุ้ง
อ๋อหัวอาหารกุ้งผสมให้ลูกปลาให้ปลากินนะ
ไอ้ปลากิน
มันจะโตไวใช่ไหมพี่ยอด
มันโตเร็ว
นี่ครับเขาเป็นคนคอยดูแลครับก็คือ เป็นปลากระชังนะฮะเป็นปลาสีปลาสวยงามเนี่ย ปลาบอลลูนเงี้ย ก็เจ้าของใจดีครับพอดีผมเปิดร้านเลี่ยมพระอยู่นะฮะแล้วพี่เขาก็ เอาพระเนี่ยไปเลี่ยม ก็เลยถามเขาฮะเขาอนุญาตให้มาตกนะฮะ ครับดูด้านในฮะ เอาละพี่ยอดโดนแล้ว แอบโยงข้างนะฮะ ตกตรงน้ำไม่โดนหรอกเดินมาท้ายบ่อเนี่ยพี่ยอด สายนี้เล็กเล็กกว่าวันนั้นอีก
เมื่อวานใหญ่กว่านี้
เอาใหญ่กว่าพี่
ได้ตรงนี้แหละ แป๊บเดียวเอง
เนี่ยพี่ก็ตีไม้เดียวเหมือนกันนะ มันคิดว่าจะได้ตัว
แต่เมื่อวานนี้มันหลุดได้ไงรู้ตรง
ครับไซส์สวยฮะตัวนี้
เหมือนกับโดนตัด
ก็ กัดตีนแตะนะฮะ นี่ครับ ไซส์หน้าแล้ว 3-4 ขีดนะตัวนี้ ไซส์สวยกำลังดีครับ มีเฉียดครึ่งโลไม่ถึงอะตัวนี้ โอเคครับถือว่าเช้านี้แต้มแรกนะฮะนี่ก็เป็นช่อนนาบัวนะฮะตัวนี้ สวยค่อนข้างสวยอยู่ฮะตัวนี้ กัดเต็มปากครับเต็มคำ